สวัสดีค่ะทุกๆคนดิชาก็จะพามาเก็บผักอีทกในป่านะคะ ก่อนที่จะไปป่าก็จะมาดูที่คลองนะคะ ตรงนี้เป็นคลองที่อยู่แถบๆป่าที่นิชาต้องเดินทางผ่านทุกวันทุกวันนะคะ นี่ค่ะคลองตรงนี้ซึ่งจะอยู่ใกล้ๆกับป่าเห็นไหมคะคลองตรงนี้เป็นคลองเล็กๆคลองส่งน้ำแล้วก็เหมาะสำหรับการเกษตรด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเลียบชายป่าไปแต่ว่าวันนี้ดิชาจะพามาเก็บผักอีทกค่ะพามาป่ามาดูผักต่างๆนะคะ แล้วก็จะพามาเก็บผักอีทกช่วงนี้ก็จะเป็นโมเมนต์เดินป่านิดนึงนิดนึงนะคะ ทุกๆคนนะคะ นะคะ เดี๋ยวพาไปนะคะ นี่นะคะ เดิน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 นะคะ เห็นยอดผักอีทกค่ะ เดินเลาะมาตอนเที่ยง แล้วก็มาเห็นว่าเขามียอดผักอีทกนะคะก็เลยว่าตอน เย็นจะแวะมาเก็บเอาซะหน่อยนะคะ นี่ค่ะยอดผักอีทกกำลังงามนะคะแต่ฝนตกก็คงจะงามมากนะคะ แต่ว่าอันนี้ฝนไม่ตกผักอีทกก็กินกับลวกแจ่วนะคะ กินกับลวกแจ่วนะคะนี่ค่ะ นี่นะคะเด็ดนะคะ แล้วก็นี่นะคะก็เด็ดเอานะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็มาเด็ดเอายอดผักอีทกค่ะนี่นะคะ เราไม่ต้องเอาไปยาวนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแก่มากก็ใช้ไม่ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นต้นผักอีทก นี่ก็เป็นต้นผักอีทกค่ะ แต่ว่ายอดอ่อนๆไม่ค่อยจะมีนะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าฝนไม่เพียงพอก็ได้นะคะ พามาเลาะป่าริมห้วย มาเดินสวยๆริมห้วยริมป่านะคะ ตอนนี้นะคะ นี่คือต้นผักอีทกเห็นไหมคะ หลายๆคนก็อาจจะรู้จักเนาะนะคะ เอาไปลวกจิ้มแจ่วกินกับแจ่วจะมาน้อยนะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ นี่คือ ผักอีทกมันจะเป็นผักที่เกิดขึ้นในป่าเกิดเองตามธรรมชาตินะคะ นี่เห็นไหมคะ นี่เด็ดเอาเลยเด็ดเอาเลยนี่นะคะ อันนี้ก็แก่หน่อย นะคะ ก็จะมี แล้วก็ นะคะ ได้ไหมได้ไหมนี่ค่ะ นี่ก็เป็นเครือของเขาหรือผักอีทกผักอีทกก็เป็นผักป่าชนิดหนึ่งซึ่ง จะไปลวกแจ่วจิ้มแจ่วก็ได้นะคะ ทุกคนนี่นะคะ วันนี้ก็จะไปลวกแจ่วค่ะ พามาชมผักอีทกผักป่านะคะ นี่คือต้นของเขาเห็นไหมคะ ต้นของเขานี่ค่ะ ก็เป็นผักที่เกิดขึ้นในป่านะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะเห็นไหมคะ ทุกคนนี่นะคะ นี่ค่ะ ก็ได้มาบางส่วนแล้วนะคะ ก็จะไปผสมกันกับผักต่างๆ ที่เราสามารถเก็บได้นะคะ ที่อยู่ตรงบริเวณป่าแถวนี้นะคะ แล้วเราก็จะเอาไปลวกจิ้มก็กินกับแจ่วนะคะ นี่คือต้นอีทกค่ะนี่นะคะ ก็เป็นต้นอีทกนะคะ ก็มาเดินป่ามาชมวิวป่าแล้วก็ชมธรรมชาติสบายๆเห็นไหมคะนี่ก็เป็นต้นผักอีทกนะคะต้นผักอีทกก็จะประมาณนี้แหละค่ะนะคะ ลักษณะของใบของเขา เป็นผักป่านะคะ ก็จะเกิดตรงบริเวณป่านะคะ ถ้าสมมุติว่าน้ำมาดีหน่อยมีน้ำหน่อยเขาก็จะเกิดดีแล้วก็แทงยอดดี ถ้าได้เด็ดก็จะแทงยอดดีเหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ ถ้าได้เด็ดออกก็จะทอดยอดได้ค่อนข้างดีเลยนะคะ ทุกๆคนมาดูผักอีทกผักอีทกเป็นผักป่านะคะ ทุกๆคนนี่ก็มาตรงบริเวณป่านะคะ แต่มีไม่เยอะช่วงนี้เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าน้ำไม่ค่อยมีนะคะ ฝนไม่ค่อยตกด้วย เขาก็ไม่ทอดยอดใหม่นะคะ แล้วก็นี่ก็คือได้มากำหนึ่งแล้วค่ะ เดี๋ยวจะลองหาดูอีกนะคะเผื่อจะได้เพิ่มเติมอีกนิดนึงค่ะผักอีทกนะคะ นี่คือผักอีทกนะคะ ดูสิคะยอดของเขาอ่อนๆกินกับเจียวปลาน้อยนะคะเจียวพริกปลาน้อยตำใส่กับหอมนะคะ โอ้ยอร่อยค่ะ อร่อยอร่อยนะคะ ทานข้าวได้เยอะด้วยนะคะ <laughs> ผักอีทกค่ะ ผักป่านะคะ ดูสิคะบรรยากาศในบริเวณป่าเล็กๆแห่งนี้นะคะ ก็น่าเดินอยู่นะคะ ไม่เป็นอันตรายอะไรทั้งสิ้นนะคะ ปลอดภัยไร้กังวล มาเดินสบายใจคลายร้อนคลายกังวล สบายๆค่ะ <laughs> ผักอีทกค่ะ ผักอีทกคลายร้อนก่อนกลับบ้านค่ะ